ก็จะเข้าเรื่องกันเลยวันนี้นะครับผมก็จะจุดธูปที่อยู่ในไหทองเนี่ยนะครับมือนี้เอิ้นว่าไหทองคำเออไข่ไข่ไข่เพ่งขอโทษด้วยครับเด้ออันนี้ไหตรงนี้เด้ออ่ะอันนี้คือไหนะครับที่จะเต็มไปด้วยเงินทองอันนี้ในตามนุษย์อาจจะเห็นใหญ่แต่ของแถมที่ใหญ่จริงสิ ในนี่มีอย่างมีธูปครับ สิ่งที่ผมจะขอก็คือผมอยากให้ปู่เนี่ยนิมิตธูปเนี้ยด้วยบุญพลังบุญดวงจิตที่ทุกคนร่วมอธิษฐานมาเนี่ยอยากส่งให้ธูปเนี้ยตรงกับชุดใบแดงของเราชุดใบแดงของเรามีอะไรบ้างครับ เป็นเพียงแนวทาง สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก ซื้ออีหยังก็ได้ ขอให้มีหก หกหยังแน่หกห้าหกสาม ห้าสามหกแปดหกห้าหกสามห้าสามหกแปด เม็ดเดียวหกห้าห้าหกสามตัวมีหกห้าสามหกห้าแปดหกห้าสามหกห้าแปดพี่น้อง นี่คือชุดใบแดงแล้วอยากให้ปู่ยืนยันทูบ ให้ขึ้นมาตรงน่ะบักหลามมาเขาแล้วเห็นว่ามันเฮาเลยนี่เห็นไหม ให้ขึ้นมาตรงกันได้ไหมแล้วผมจะบนวันนี้เดี๋ยวผมจะแก้ก่อนแก้บนวันนี้ก็ขอปูจะใส่ชุดซูเปอร์แมนอย่างที่ว่าเนี่ยน็อตตี้แมนเนี่ย แห่อ้อมสำนักครับนี่ เฮ้ยบอแมนแห่อ้อมปูนี่จากสามรอบแห่เสร็จมาจุดธูป แล้วก็มื้อนี้สิให้เบิ้งเลยแล้วก็ จับอันนี้ให้เบิ้งอีกแล้วก็สิตีกองเง้าไปน้ำแล้วก็จะบนต่องวดหน้า งวดนี้จะบนตั้งแต่สามตัวท้ายลอตเตอรี่ เพราะว่าออกสามตัวท้ายกระดังคือกันได้เงินพร้อมได้หลายก็ถือสองตัวอีกข่อยเนี่ยถือสองตัวได้สองพันถือสามตัวผมได้สี่พันผมก็เลยได้สี่หมื่นพี่น้องอืมเนาะก็ฝากไว้นะครับหลายคนก็ รักอาจารย์ก็ขอบคุณมากมีพ่อใหญ่นั่นไปเม่นแล้วมี เอฟ ซี มาปกป้องหลายต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็ขอพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ทุกอย่างเนี่ยมันมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับถ้าวันนี้ วันข้างหน้าผมทำให้ไม่ได้ผมก็ต้องขอโทษนะครับเพราะผมทำเต็มที่เสมอนะครับทุ่มทั้งแรงกายแรงใจนะครับเนาะ แล้วก็ศรัทธาเนี่ยไม่เคยทำร้ายใครเลยนะครับแต่ความลังเลต่างหาก ที่จะทำให้เราไม่ได้เริ่มต้นใหม่สักทีนะครับเนาะผมฝากไว้ให้คิดเด้อพี่น้องแล้วอาจารย์น็อตตี้แมนเนี่ย ไม่สัญญาว่าเลขจะถูกทุกงวดแต่ผมสัญญาว่าจะสู้ทุกครั้งเพื่อคุณมา ไปกันนะบัดนี้คมไหล
คมขนาด
คมขนาดเลยเออเอาพิมพ์ไว้พร้อมได้อย่าลืมพี่น้อง
คม คมมาก
อืม โอ้ยเมื่อเนี่ย นี่นี่ผมพิมพ์ไว้นี่นี่ นี่แหละแต่ผมชอบมากเลยที่ว่าวันนี้ ไม่ได้มาช่วยโลกแต่มาช่วยให้คุณมีโชค สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่ในนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์หูยอันนี้ไปตัดเป็นช็อตได้เลย เอาพี่น้อง
ก็กอกได้อีกแล้ว
คุณพร้อมแล้วเนาะ ได้แล้วเนาะ
ก็กอกได้อีกแล้ว
ตกได้อีกแล้ว
เออ
พวกได้ช็อตเด็ดอยู่ผู้เดียว
ผมหาที่ผมพิมพ์ไปก่อน แต่ว่าผมพูดเรื่องฝันด้วยแล้วกัน ผมฝันว่าผมเนี่ย
อืม ฝันอาจารย์นอตตี้นะครับ
เหาะได้แล้วก็ตามหาใครสักคนในฝัน ซึ่งความหมายเหาะก็คือพลังเหนือธรรมชาตินะครับ เหนือธรรมชาติแล้วก็คือเฮาจะ ได้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหตุแห่งวันนี้มีปาฏิหาริย์การตามหาใครก็คือการหาเป้าหมายเจอเฮาจะเจอเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้วงวดนี้ผมคิดว่ามันจะเกิดปาฏิหาริย์ผมจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในผมอ่ะ เหาะได้ก็คือมันเฉิดฉายไหมพี่น้องคิดว่างวดนี้มีอหยังแปลกๆอยู่ แล้วปูมาบอกผมว่าสิการกลับมาเราเขียนไปสิการกลับมานี่น่าจะหมายถึงผมการกลับมาท่วงบัลลังก์ของผมนี่แหละเบิ่งสุดเนี่ยผมมาสุดนี่ถ้าเลขเขางวดเนี่ยผมจะใส่สุดนี่ตลอดเลยบัดนี้รับแขก
อืม
ห่วยกูเอาอีหลีบ่ อ่า
เชิญเข้ากล้อง
นะครับเดี๋ยวผมจะใส่สุดนี่แก้บนให้เนาะปูเนาะขันแขกมาหลายก็จะใส่รับแขกให้คือเก่าล่ะปูอ่า
ไม่ต้องเชิญ
อ่ะเดี๋ยวเราจะจุดธูปบอกปู่กันเพราะว่าจะได้แก้บน
คนมานี่
อาจารย์กำลังจะจุดธูป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภริตวานะเมตังสะเมตาภทันตาอวิกิตจิตตาวริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปกิริสิขะลาตเตจันตาลิเควิมาเนตีเปรัตเทจกาเมตรุวนะคาเนเคหวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเดวาจละตละวิสเมยะคะคันธปนาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมโสนกาโรยมทันตาธัมมโสนกาโรยมทันตาธัมมโสนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนลิจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนลิจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตาติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนลิจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาราโพปิโยนาคขันธวิตังพุทธังถูกหวยธรรมังถูกหวยสังฆังถูกหวยพุทธังร่ำรวยธรรมังร่ำรวยสังฆังร่ำรวย พุทธังเศรษฐีธรรมังเศรษฐีสังฆังเศรษฐี ด้วยด้วยถูกหวยด้วยนะมะสุอิมาจิ ผลลิ้นได้พี่น้องเด้อปู่เอ้ยมือนี้ลูกอาจารย์นอตตีนายนาตุพงศ์สุภพิษได้เข้ามาทำการขอโชคขอลาภน้ำปูพร้อมทั้งแก่บทมือนี้ลูกได้ใส่มาแล้วสุดนอตตี้แมนนี่ซูเปอร์แมนนอตตี้นี่นอตตี้แมนนี่กะสิแห่อ้อมให้ปูขอแห่อ้อมตรงนี้เด้อปูเด้อเพราะว่าข้างนอกเทั้งรถเทั้งฝนที่ตกกะสิแห่ปูตรงนี้แล้วกะมื้อนี้ลูกธูปที่อยู่ตอนไหนนี่ลูกอยากมาจุดขอสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยากให้ปูขึ้นธูปมาตรงกับใบแดงของลูกได้บ่ลูกก็เน้นไปที่ชุดใบแดงละใบแดงของลูกสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีหกซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีหก หกห้าหกสามห้าสามหกแปดหกห้าหกสามห้าสามหกแปดสามตัวมีหกห้าสามหกห้าแปดหกห้าสามหกห้าแปดเม็ดเดียวหกห้าห้าหกขอให้มาในรางก่อนในสี่คูที่กล่าวมานี่เท่านั้น
และให้ปู่เมตตาคืนธูปมาตรงกับชุดใบแดงได้บ่เพื่อยืนยันความมั่นใจของลูกบ่ว่าจะออกสามตัวท้ายลอตเตอรี่มันจะมีสองรางวัลหรือสองตัวล่างรัฐบาลไทยหรือสามตัวบน ลูกกลับมาขอน้ำปู่เด้อในวันนี้ที่ลูกกล่าวมานี่เท่านั้น ถ้าสำเร็จลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างที่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกที่ชุดถวายปู่องค์ดำองค์ปู่เวทองค์ยามณีจันทาถ้าออก สองตัวก็จะเป็นผลไม้ ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกถวายปู่แล้วก็ใส่ซูเปอร์แมนแห่อ้อมสำนักสามรอบแต่ถ้าออกสามตัว ถ้าออกสามตัวหกห้าสามกับหกห้าแปดเพราะว่าจะเป็นสามตัวท้ายลอตเตอรี่หรือสามตัวบน ลูกที่แต่งสุดซูเปอร์แมนนี่แหละแล้วก็จ้างกองเงาแห่อ้อมสำนักสามรอบเด้อปู่เด้ออ่าถ้าสามตัวบนเฉพาะสามตัวบน สามตัวบนลูกก็ที่เอารูปปั้นเสมือนองค์ปู่มาตั้งตรงนี้ให้ปู่น้ำเด้อให้ปู่เมตตามารับเอาเด้อปู่เด้อขอให้สำเร็จให้มาในเลขที่ลูกกล่าวมานี่เท่านั้นเด้อหากสิ่งใดลูกเฮ็ดพลาดหรือ ทั้งตั้งใจก็ดีบ่ได้ตั้งใจก็ดีก็ขอให้ปู่ให้อภัยอย่าถือโกรธ
โอ้หนึ่งสอง
โทษลูกหลานเด้อมื้อนี้ลูกก็ตั้งใจด้วยศรัทธาเด้อฝนก็ลิ้นแหละพี่น้องเอ้ยสิทันบ่เฮาเอาสาธุเด้อปู่เด้อเดี๋ยวสิแก้บนให้ปู่
ต้องชัด ต้องชัดเลย
ทุกคนผมขอจุดธูปไปก่อน
จุดตุบ
ฝนฝนลิ้นตอนนี้ฝนลิ้น ฝนลิ้นฝนลิ้น ปู่บอกว่าคือบยกเป็นหยังฝนลิ้น ปู่เอ้ยอย่าเพิ่งตกปู่
โรสลินสามตัวตรงนะคะอาจารย์สาธุค่ะ
แต่ว่าแปลกเด้ เราตกพรมพรมน้ำมนต์ให้เราเรารับพรอยู่
อืม ครับ
คือปูนี่เคยได้ยินมาว่าปู่เล่นน้ำ ตอนนี้แล้วก็จะวันเกิดผมเนี่ยยี่สิบกรกฎาเนี่ยจะวันเกิดอาจารย์นอตตี้ผมเกิดยี่สิบกรกฎาคมสองห้าสามหกเนี่ยเห็นเนาะ มันจะออก
อืม
เกี่ยวกับ
สามหก
แมนห้าสามหกอ่ะ สองห้าสามหกอ่า
อืม
นะครับแต่วันเกิดผมกับนี่ละปู่ผมขอของขวัญเพื่อ
พศเกิดเลย
เอฟ ซี นี่แหละผมบ่เฮ็ดเพื่อไผดอก อ่าแล้วก็ถ้าเขาสามตัวบนตรงๆเนี่ย ที่เป็นรูปปั้นปูมาตั้งนี่เลยเดี๋ยว เอฟ ซี เขาจะซอยกันคนละห้าบาทสิบบาทจังมาซอยกันพี่น้องแล้วกะถ้าเขาสามตัวบนคันถือหลาย ต้องมาเฮียนะอาจารย์เด้
อืม
ต้องมาเฮียเด้ขันมาได้เด้ขันมาได้มาบ่ได้ก็ฝากร่วมบุญมาหรือว่าไปเฮ็ดอยู่ไสก็ได้นะครับเพราะเขาแจกฟรี นะส่วนถ้าเขาสามตัวท้ายลอตเตอรี่ก็นี่มีสามตัวหน้าสามตัวหลังของลอตเตอรี่เนาะปูเนาะขันเข่าสามตัว ถือลูกกะแก่คือเก่าถ้าขันเข่าสองตัวก็จะเป็นผลไม้แล้วก็เขาเฮียคือจังเขาเฮ็ดนี่แหละเออเด้อปูเด้ออันนี้ ในสี่คู่ที่ลูกเอ้ยมาเลยเท่านั้นขันสามตัวกับสองคู่ที่ลูก เอ้ยไปนั่นเท่านั้นเด้อปูเด้อทูบนี่ก็ขึ้นมาให้ตรงกันเด้อบ่ตรงก็บ่หยังลูกขอจุดเบิ่งเด้อปูเด้ออ่ะลูกกี่ทำการพากันแห่อ้อมจะสามรอบก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวฝนมันที่ตกอ่ะขออนุญาตเสียงท้ายในเด้อนี่ เฮ้ย
หืม
โดดออกมาแล้ว
กิโลไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วลูกปิงปองที่โดดลงมา เลขยัง
เจ็ดพี่น้อง
อืม
โดดออกมา
<laughs> เจ็ดโดดลง
อืม ขึ้นมาสามลูกวะเป็นจังไหนล่ะบัดนี้ อืมเดี๋ยวเบิ้งทั้งสามเลยเฮ้ย เลขเจ็ดอีกแล้ว
อืม
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เฮ้ย โอ้โหว่าไม่เลขเดียวกันเหมือนพี่น้อง อันนี้ลูกปิงปองนี่มีแค่นี้
อืม
ได้ สี่เจ็ดหนึ่ง อืม เอาพี่น้องนี่อันนี้จับจับเลนเลนเด้ออันนี้จับเลนเด้อ
จับเล่นเล่น
จับเลนเด้ออันนี้เด้อเดี๋ยวมันสิหลายโตเด้อพี่น้องเอาให้เบิ้งหามากหามากหาสอบเด้อ เออเออเอออืม เอาหลายคนก็จะมาด่าผมแน่นอนว่าผมเป็นบ้าแต่งตัวหาอะไรปัญญาอ่อนนะ ผมแก้บน ฟังผมนะถ้าผมถูกอย่างนี้ตลอด ผมใส่ทั้งชาติก็ได้ครับ พี่ด่าผมก็เรื่องของพี่ผมใส่ผมรวยเรื่องของผมครับชีวิตผมแล้วผมจะบอกทุกคนว่า คลิปผมก็ลงที่ช่องของผมเพจของพวกผม แต่งตัวก็แต่งอยู่ที่บ้านผมสำนักผมไม่ได้ไปแต่งที่หน้าบ้านใครฉะนั้นขออภัยพี่ๆที่ไม่ชอบด้วยถ้าไม่ชอบบล็อกผมเถอะครับถ้ายังดูอยู่ไปหาหมอเด้อ <laughs> ข่อยไม่ได้บ้าหรอกครับว่ามูเจ้าอะล่ะน่าจะปล่อยย่ออ่อที่ดีกันมากันบ่มักละมาเบิ่งนี่
สวยมาก
นี่
สวยมาก
<laughs> อ๋อ
สีคือสวยเลย
อืมสีสด
อ่ะเหลือสีผ้า
อันนี้ก็สดนะนี่
กันเฮีย
เฮียปรุงใช้อะไร
เฮ้ย ตัวแรกมาแล้ว
อันนี้ออก
เฮ้ย
อโป
เฮ้ย
เอา
ถ้าตรงกันนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ปูว่าเป็นหยังเรามาข่อยเป็นบ้าเรามามาคนบอกให้ข่อยไร
ตัวแรกมาแล้ว
ปูเอ้ยถ้าข่อยถือหกสิบล้านเนี่ย ข่อยสิใส่เองสิล่ะนี่เกิดพูดว่าไปคืนเงินหกสิบล้าน แล้วสิใส่ถือหกสิบล้านใส่อยู่หกสิบมือเฮ้
เอ้
ย
ย
หกสิบล้านข่อยสิใส่อยู่หกสิบมือปู
วันนี้กองยาวได้แล้วอาจารย์
ข่อยสิใส่อยู่หกสิบมือ อ่าแต่ถ้าออกสามอ่า มันจะมีสามตัวหน้าสามตัวหลังหกห้าสามหกห้าแปดคันถือ ผมกับจีพายจ้างกวางเงาแกคือเพราะว่าเขาถือไหม ขันออกสองตัวสองตัวก็จะเป็นทีมเฮาแห่เองบ่ได้มีกวางเงาอ่า แต่ว่าคันถือสามตัวบน อันนั้นจะยิ่งไงมีหอดปูมาตั้งอืม มีหอดปูมาตั้งถวายปูก็จะเฮ็ดอยู่ประมาณสามแสนก็จะร่วมกันกับลูกศิษย์น่าจะได้อยู่
ใช้โทรศัพท์ เฮียพง
เออ แต่ว่าเขาต้องรุ่นตั้งเอาจังสี่ปูเอาแต่สามตัวไทย
สีสวยดี
ลางก่อนเนื้อปูรุ่นแต่พี่เลย อ่าแล้วก็มาสองตัวล่างแล้วก็ยังไปสามตัวบนให้เขาถ้าพี่มอมอผีก่อนเลยเด้อปูเด้อมันยังสิบ่ได้กดดัน
มันก็ยังดูดีอยู่
อ่ะไอ้ทักเตรียมเพลงไหมเฮาสิแก้บนเด้อบัดนี้เฮ้ย
โอ้มันต้องมีฟิลเตอร์อีกทีเราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์
จังหวะยางเขาคือสิบ่แตกหรอกมั้งแตกบ่ล่ะ
ไหน
นี่ไง
ดูใส่ตรงไหน
ทูบสิแตกบ่
นี่ฟิลเตอร์พี่ได้สีไหนอ่ะ
ใส่ตรงไหน
ฝนบ่ลิ้นถือแตกหรอกมั้งเนาะ
ตรงนี้เหรอ ตรงไหนอ่ะ
โอ้ยังสวยเลยบัน
สวัสดีครับแม่ดุด
ไหนฟิลเตอร์ตรงไหน
มามาเฮา
ครับคิดฮอดเด้อครับสีบออันก่อนบ่อยโอ้อันแล้วแม่
เมื่อกี้กดใส่เมื่อกี้
โอ้บ่เหลือ
ดุด
กี้กดใส่เมื่อกี้เนี่ย
<laughs> อันแล้วครับหาซื้อไม่ได้แล้วครับ
เห็นไหมสวยแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ฟิลเตอร์
สวัสดีครับแม่ดุด
จากบ้านมา เกณฑ์ก็
วันนี้กองยาวนะครับ
อ่า
นอตตี้แมนนะครับ
คุณคำแม
มากับกองยาวนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับต่อไปอาจารย์น็อตตี้ก็จะแก้บนนะครับ น็อตตี้แมนจะแก้บนนะครับ
สวัสดีนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ไลฟ์สดที่ตำหนัก
ไอ้เสื่อมใส่ๆอะไร
รอบปู่องค์ดำนะครับ
ปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับนอตตี้แมนนะ
ไอ้ทักเสื่อมใส่ๆนี่
เพื่อมีเครื่อง
ไปไหนเจ้าหน้าที่ อะไรนะเขาเรียกว่า entertain
เอนเตอร์เชนนะ
มีบ่เครื่อง
นี่อยู่
แล้วก็ดีๆไม่หมุนได้ป่ะ
นี่เด้นี่เด้ โทรศัพท์ไหมมีถึงว่างบ่
เจ้าก็หมุนได้ป่ะ
นี่เด้
เออนี่เด้ก็ บูมบ็อก
เดี๋ยวนี้
เจบี แอลบูมบ็อก
ออกมานะครับจะอาจารย์จะลำรอบ
ยัง
ปู่องค์ดำนะครับ
ไม่ไม่ค่อยเสื่อม
เราก็จะตั้งกล้องไว้นี่เลยจะได้เห็น
เพิ่งขึ้นได้เชื่อเชื่อมบ่นั่น
ไม่ค่อยลบ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย โอ้ย เอ้ยเขาสิเศร้าไหวมือนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ้ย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 นี่นี่ติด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 
บารักบารักเจ้าคือบ่เขาเฟม
บ่ติดด้านนั่นบ่
บ่ติดกันบ่ติดกันบ่
เพียงขมวลเจ้าถือไปที่ล่ะ มาเราเขาจีแห่เลยมาดิ
แห่รอบ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
บ้านครับมาดิ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ๊คะ
โอ้ยข่อยบ่ได้ทายเจ้าของเนาะ ข่อยก็บ่ได้ทายแล้วเนาะ
ไม่ได้เพื่อนเออ
เราก็ตั้งกล้องไว้เลยนี่เจ๊
ไม่ไทย เด็กเก็บด้วย
เขา คอยนี่ได้อยากอายอยู่ขอ
อาจารย์ไม่เดินรอบบ่
เดินรอบอยู่ครับเดินรอบอยู่
เดี๋ยว ก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์เดินรอบ
ไม่มาลาก่อนอะไรก็ได้ขอให้มาลาก่อนมาทำมาลาก่อน
อ่ะวันนี้เขาจะแห่รอบเด้ ไอพี่ก๊อกถือไห้ทางบอก <laughs> ถือได้เลยถือเหมือนพี่โต้งวะ
อันอันนี้ตั้งไว้เลยกล้องพวกนี้นะ ก็ไปน้ำกันนี่แหละครับใครใครอยากถือก็ถือ
อ๋อ กล้องเดียวแล้วดิ
นี่
นี่
กล้องกล้องเดียว
นี่ เห็นอยู่นี่
โอ้ยนะไอ้ไอ้โต้งวะ
เห็น
เออไอ้โต้งถือไห้กล้องเดียวน่ะ
เดี๋ยวเราจะแก้บนนะ
ถ่ายแล้วเนาะ
แสงบ่ได้
เมื่อกี้ว่าเผื่อบ้าง
จับผ่านแล้วนะ
ถือที่เลยเนี่ยเนี่ย
จะจี้แล้วด้วยเอา
อาจารย์เดินวนไปด้านไหนครับทางโน้นบอก
นี่แหละครับ มาเข้าก่อนดิมา
ไป
ฮะ
พอไป
ปาทักไหนจะให้ถือให้ไหม
เฮียไปไหมนี่ไปหมดเลยบอก
เจ้าเดี๋ยวข่อยน้ำอยู่ติ
ได้
เอาเอา
ไปก็เต้นไปก็ถือไปนั่นมาแล้วกดไปหายไปเลยเด้อ
ถ่ายอยู่ เอาไม่ยังข่อย
ไปไหมเจ๊
เจ๊ต้องไป หาอาจารย์เลยไปใกล้อาจารย์